ความเดิมตอนที่แล้ว โอ้ รถรถ นี่มันรถหรือเต่า เพิ่งมาเองนะครับโดนถูกทิ้งไว้คนเดียวอีกแล้วนะครับเนี่ย อยู่ให้มีเพื่อนคุยหน่อยเถอะ ผมตอนนี้ผมก็อยู่หน้าโรงพยาบาลนะครับ คนเต็มนะครับผมหน้าโรงพยาบาลเออแล้วเมื่อกี้นี้ผมได้ทำการสุ่มกราชาปองนะครับแล้วก็ได้ของดีมานะครับ
มีแต่แลมโบอะ
ได้รถมานะครับแต่ไม่รู้ยี่ห้ออะไร
เหี้ย
โอ้ยอ่ะเท่กว่าเดิมเท่กว่าเดิม
เออ
เท่กว่าเดิมว่ะ อ๋อ ย คันใหญ่กว่าเดิมโอ้อย่างเท่เลย เดี๋ยว เปิดประทุนได้หรือเปล่าวะ ไม่ได้ เฮ้ยได้นี่หว่าไอ้ยะ จังเฟี้ยว โอ้โหได้รถเปิดประทุนนะครับท่านผู้ชมสุ่มกระชาปองให้รถเปิดประทุนอย่างเท่เลย เราไม่ต้องใช้รถคันนั้นแล้ว อุ้ยเหรอเฮ้ยเมื่อกี้มัน คูโบต้าได้เหรอวะ โอ้โหโคตรแรง โอ้โห อายเลยอายเลยไม่เอาละแวะอู่ช่างเลยอ่ะ เราไปดูราคาของแต่งแต่งรถ นี่ไง แต่งเครื่องลองดูดิ เทอร์โบอุ้ยทำไมถูกจังเลยวะ อุ้ยอย่างถูกเลย ว้าว ซึ่งนี่ทำไมแต่งแต่งรถถูกถูก โอ้โหอย่างเท่เลย ต้องลองแล้ว อุ้ยร้อยห้าสิบ เฮ้ยได้อยู่ ไปครับไปทำงานครับทำงาน
ฮัลโหลครับหัวฟ้า
ครับผม
เล่นเล่นนานยังครับ
เมื่อวานครับ
เล่นตั้งแต่เมื่อไหร่ครับ
เล่นตั้งแต่ประมาณเช้าเมื่อวานครับ
ใช่เหรอเนี่ย
ใช่ครับ
แมวใครมันร้องวะ
ไม่
แมวผมเนี่ยแหละ
ไอ้ไอ้ไอ้แท็กมาถามเขาว่าถามงี่เง่าไหมเขาถามเขาถามเขาว่าเล่นตั้งแต่เล่นเล่นเมื่อไหร่เล่นเมื่อวานแล้วก็ถามเขาเล่นตั้งแต่เมื่อไหร่เอ้า
ไม่ใช่ผม
อะไร
ผมไม่ได้ยิน
ซอกแซกอะไรวะ
ผมไม่ได้ยินแมวมันร้องไปเปิดประตูให้มันออกแบบ
ครับผมตอนนี้ผมก็ได้ทำการเอาน้ำมันมาไปโปรเซสแล้วก็เอามาขายเรียบร้อยแล้วนะครับผม เดี๋ยวผมจะไปบ้านแก๊งดีกว่านะครับ ไปดูว่าเขาทำอะไรกันนะครับ
อันนี้ใครเนี่ยจอร์จี้เหรอ
ไม่ใช่ครับไม่ใช่
นี่ใครเนี่ย อันนี้ใครเนี่ย
ผมเจมส์ครับ
เจมส์ไหนเนี่ยเจมส์พอตเตอร์เหรอ
เจมส์ไหนไม่รู้เหมือนกันครับ
เออแล้วแต่เองอะ
ชิบหาย เป็นลม
โทษโทษโทษเป็นไรไหมเนี่ย
เป็นลมแล้วครับ
เอาเฮ้ย ที่นี่ตาย อาหารหมดหรือเปล่าเนี่ย
ใช่ครับใช่
เดี๋ยวพาไปส่งโรงพยาบาล
โอ้ย อะไรวะเนี่ย โรงพยาบาลไฟดับเลยนะ อ๋อ กลับมามีชีวิตอีกครั้งแล้วนะครับผม โอ้โห ก่อนอื่นเราต้องไปเอารถเราก่อน รถคันนี้มันไม่ได้ เอารถพังเลย
ฮัลโหลครับ
ครับผม
เออสนใจรถ R R สามสองเปล่า
ขอโทษครับ
อะไรนะครับ
สนใจรถ R สามสองไหมเดิมๆอ่ะ
เท่าไหร่ครับ
เออห้าสิบ โอ ซี พอแล้วก็เงินในเกมก็ห้าหมื่นนะ ไอ ซี อ่ะ เอาไหมอ่ะ
ห้าหมื่นผมมีไม่ถึงอะดิตอนเนี้ย งั้นขอเบอร์ไว้ก่อนดีกว่าครับ เดี๋ยวถ้าไงเดี๋ยวติดต่อไปครับ
ได้ครับได้ครับ โอเคกี่เพื่อนกันเหรอครับ
เปล่าครับเขามาชนผม
โห ชื่อเซเบอร์ครับผมเซเบอร์ไปอู่เปล่า
ไปไปส่งผมหน้าบ้านขาวนะครับ
ได้ครับแล้วขึ้นมาเลยครับ ขึ้นมาเลยครับ
ครับผมขอบใจมากครับ
ครับผม คุณครับ คุณเรียกอะไรอ่ะ
หนึ่งสามสี่ครับ
คุณเล่นใหม่เหรอครับเนี่ย
ใช่ครับ
ผมให้เลยก็ได้ผมไม่เอาละ สามสองอ่ะผมให้ไปเลย
เอาจริงเหรอครับเนี่ย
โอ
ใช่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 
้ เซเบอร์ใจดีว่ะ
ไอ้เหี้ยกูมี มีโคตรหลายคันเลย
ขอบคุณมากครับผมอีเกิน
<laughs>
เขาให้อาสามสองผมด้วย อียา คนตอนนี้เราได้รถใหม่แล้ว โอ้โหย อะไรครับเนี่ยยาได้รถใหม่เว้ยได้รถใหม่เว้ยอย่างนี้ต้องเข้าอู่ฉลองหน่อย เขายังจะเข้าใจดีชิบหายเลย อีโอ้โห สุดจัด ขอสักที
ไหนวะช่าง
เฮ้ย ขนาดยังไม่ได้แต่งนะเนี่ย เราต้องแต่งแล้วอย่างเงี้ยอุ้ยทำไมมันแพงอย่างเงี้ยเนี่ย เงินหมดเฉย เงินมีตั้งหมื่นกว่า โอ้โห ไม่น่าเชื่อเราจะได้ขับ อาร์ สามสอง กับเขาบ้างนะเนี่ย โอ้โห เราไปทำงานเนี่ยครับ เราต้องหาเงินมาแต่งรถ เออ แล้วรถใส่ได้กี่โลนะ โอ้โห ยี่สิบห้าโล รวยแล้วเรา โอ้โห ท่านผู้ชม อย่างเร็วเลยครับ เนี่ย ในที่สุดเราก็ได้เข้าสมาคม อาร์ สามสอง สักที โอ้ ขับมาโคตรไกลด้านเร็วมากเลยครับ เพราะรถดีนี่เอง โอ้โห ครับผมตอนนี้ผมก็ได้ทำการขายน้ำมันที่เรียบร้อยนะครับ ก็รอบเดียวได้ตั้งหมื่นสองนะครับ ก็ต้องขอบคุณผู้ที่ให้รถ อาร์ สามสอง ผมด้วยนะครับ ชื่อว่าคุณเซเบอร์นะครับ โอ้โห ให้รถเรามานะครับ ใจดีมากนะครับ
Brother, it's caught in the crossfire. It's caught in the crossfire.